แสร้งว่าเป็นน้องรัก แต่พี่เกิดมาเพื่อรักน้อง ของฝันเอ้อระเหย จากสำนักพิมพ์เป็นหนึ่งค่ะ เพราะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน เลยอึ้งเล็กน้อยกับฉากเปิดแบบ 18 บวก แต่พอผ่านช่วงแรกมาแล้ว นี่คือหนังสือนิยายที่สนุกและตลกมากๆเลยล่ะค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เทียนอบนางเอกของเรื่องเป็นลูกสาวคนโตของเศรษฐีขายเครื่องหอมแห่งยุค เธอมีน้องชายอีก3คน คือ สน กำยาน และไม้จันตามลำดับ ในตอนที่เรื่องเริ่มต้นขึ้น เธอกำลังอยู่ในช่วงตกอับ ข้าวของเงินทองในบ้านถูกโจรปล้นจนหมด หนำซ้ำโจรยังฆ่าพ่อของเธอด้วย สน น้องชายคนโต เป็นผีพนันที่ติดหนี้บ่อน เขาขายทุกอย่างที่เหลือ แม้กระทั่งตัวเธอ เธอถูกน้องชายพาไปขายที่ซ่อง กำยานน้องชายคนรองติดฝิ่นงอมแงม และไม้จันน้องชายคนสุดท้อง ถูกลักพาตัวหายไปตั้งแต่ยังเล็ก ครอบครัวแตกฉานซ่านเซน ไม่หลงเหลือความรุ่งเรืองในอดีตเอาไว้เลย ในขณะที่อนนท์อดีตเด็กในบ้าน บริวารอันต่ำต้อยในเรือนของเธอ เขากลับได้ดีได้เป็นถึงเจ้าภาษีอากรร่ำรวย เพราะเขาเคยบวชเรียนมาก่อน และอ่านหนังสือออก เขามีเงินไถ่ตัวเทียนอบออกมา ไม่ เขาไม่ได้รักเธอ เขาต้องการตัวเธอมาเพื่อแก้แค้นต่างหาก ในอดีต เทียนอบเคยกดขี่ข่มเหงรังแกแม่ของเขา ตัวเธอในอดีตเป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจ เธอเองก็เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หยิบโยงไม่ได้ความ ไม่ต่างจากน้องชายทั้งหมดของเธอ เธอใช้เงินเป็นเบี้ย เห็นตัวเองเป็นใหญ่ และไม่เคยมองเห็นจิตใจใคร จบจนกระทั่งตกต่ำ เธอจึงได้ย้อนคิด ชีวิตหลังจากตกเป็นเมียทาสของอนนท์ เธอถูกบังคับให้ต้องทำงานบ้านทุกอย่าง เธอถูกบังคับให้หัดทำอาหาร และพอได้ลองทำ เธอก็พบว่ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงไปกว่าที่คิด วันหนึ่ง ในวันที่อนนท์ไปทำงาน และเธอก็อยู่เฝ้าเรือนตามปกติ พุทธ ตำรวจหนุ่มที่รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนที่เธอจะตกต่ำก็มาหาที่บ้าน เขามาเพื่อแจ้งข่าวร้าย กำยานน้องชายของเธอกลายเป็นศพถูกลอบฆ่า จับตัวฆาตกรไม่ได้ ที่ที่น้องชายของเธอตาย คือโกดังในความรับผิดชอบของอนนท์นั่นเอง และในวันที่พบศพกำยาน ก็เป็นวันที่เธอตายด้วย เกิดเหตุการณ์ชุลมุน เธอถูกลูกหลง โดนดาบของสนน้องชายอีกคนแทง แต่ว่า แน่นอนแหละ คนไม่ค่อยทำความดีเท่าไหร่แบบเธอน่ะ ไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอก แต่ใครจะคิดว่า แม้แต่นรกก็ไม่ยอมรับ ในเวลานี้นรกล้นไปด้วยคนเลว และเธอก็ไม่เลวพอที่จะได้รับโอกาสให้ลงไปใช้กรรมที่นั่น เธอถูกส่งกลับมาในอดีตชาติของเธอเอง กลับไปอยู่ในช่วงเวลาก่อนที่จะได้พบกับอานนท์ ในตอนที่ทุกคนยังอยู่กันพร้อมหน้า ทั้งพ่อและน้องชายทั้งสาม เธอจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จะทำให้น้องชายเลิกเกเร ไม่ติดฝิ่น ไม่ติดพนัน จะดูแลน้องชายคนเล็กให้อยู่ในสายตา และที่สำคัญที่สุด เธอจะไม่ยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบกับอานนท์ เธอจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เท่าที่คนเคยเลวแบบเธอจะทำได้ หนังสือเล่มนี้อ่านสนุกและตลกดีค่ะ ผู้เขียนเล่าเรื่องได้ลื่นไหล แม้จะเป็นนิยายย้อนยุค แต่สำนวนร่วมสมัย เราชอบบุคลิกของนางเอกที่ไม่เป็นนางเอกเอาเสียเลย ถ้าเป็นนิยายเรื่องอื่น เธอคงจะเป็นนางร้ายอันดับหนึ่ง จนเมื่อได้รับบทเรียน พร้อมทั้งได้รับโอกาส เธอก็พร้อมจะกลับตัวกลับใจ แต่คนร้ายกาจแบบเธอ เวลาทำดีมันช่างลำบากเสียเหลือเกิน ความคุ้นชินเดิมๆทำให้เธอพลอยจะใช้วิธีชั่วร้ายอยู่เรื่อย เธอต้องบอกต้องเตือนตัวเองบ่อยๆ แม้จะยาก แม้จะฝืน แต่เธอก็ตั้งใจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงนี้ ความสับสนในใจตัวเองของนางเอกแบบนี้ ผู้เขียนเล่าเอาไว้ได้ตลกมากค่ะ แสร้งว่าเป็นน้องรัก แต่พี่เกิดมาเพื่อรักน้อง เป็นหนังสือพล็อตดี เล่าเรื่องได้ลื่นไหล อ่านสนุก ตลก เราว่าเล่มนี้สนุกมากขึ้นไปกว่า คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์อีกค่ะ